ถึงแล้วครับ วัดอุทัยธานี ครับ ครับ นี่มาทำบุญกัน คนคือบ่มีจ้ะ
ดีแล้ว
นะ ปกติรถเต็มเนาะ เห็นปะ ปกติรถจอดเต็ม
เฮ็ดเสร็จแล้วตัวน่ะ
เฮ้ย แล้วแล้วนะ
เออ นั่นเลย
แล้ว จอดพุ้นก็ได้บ่ เอาหาไว้ จอดพุ้นก็ได้ ว่าจะมีหม่องจอด โอ้ แล้วตัวนี้ เหลือแต่เพิ่นเอานี่มาใส่นะ
โอ้ ซับอะ
อู้ เสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้ ศาลาเสร็จเลย ไป ดูศาลากันนะครับ ศาลา โอ้ นี่ นี่ ศาลานี่เอง เสร็จแล้วครับ โอ้ เสร็จไวแล้วนะครับ ครับ ศาลาเสร็จแล้ว ไป สวยงามเลยนะครับ ยอดเลยครับ ศาลาเมทัลชีท โอ้ งามเลยครับ ศาลาสวยงาม <laughs> เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ เหลือสีพื้น
โอ้ พื้นเหรอ
ครับ ลงสีเหมือนที่ตามไอ้อะไร โดมที่
อ๋อ
บอลอะไรแบบนั้น เคลือบ
อ๋อ เคลือบสี
ครับ
เออ
น่าจะเป็นวันจันทร์นะ
โอ้
วันธรรมดาทำไม่ได้หรอก คนมาเยอะ
เออ
ไอ้คนไม่เท่าไหร่ ไอ้ห่วงไอ้พวกนี้นี่ โอ้โห นั่นวานเทหน่อยดูเนี่ยนะ
เล่นได้ไหม เล่นอย่างเดียวใช่ไหม
ใครจะไปนั่งเฝ้าขนาดนั้น
โอ้ นี่เสร็จแล้วครับพี่น้อง วัดกุฏิอาจารย์
นั่งเฝ้าคอยรอเลยอ่ะ ไม่ได้ กลางคืนนี่มันนอนเต็มกันหมดเลย
ครับ ครับ